เดี๋ยวดิ ไม่แวะนี่เหรอ ลิน เผื่อมีเป้ไง
ไม่เอาแบรนด์เนม
เดี๋ยวเข้ามาดูก่อน เผื่อมีเป้ที่อยากได้ นี่ค่ะ ระหว่างรอกลับบ้านเราจะไปช็อปกันก่อนนะคะ เหลือเวลาอีกตั้งสองชั่วโมง นิดหน่อย ไปช็อปกันสิเจ้า ช็อป
กำลังเล็งอยู่นะคะ ว่าอยากได้อะไรนะคะ ขอคนจ่ายตังค์ด้วยค่ะ
<laughs> ช็อประหว่างบินค่ะ
นี่คือด้วยชั้นหนึ่งหนักมาก
ดูค่ะนี่ค่ะ โอ้ ถุงเจ้าไฮโซมากเลย
ไม่มีใครเทียบได้แล้วค่ะ
<laughs> ตอนมานี่มาแบบ บินมาเลยค่ะ บินแบบ
เดินเดินสวยๆมาเลย
สบาย <laughs> ตอนกลับนี่ไอ้ผู้รุงพลังค่ะ โอ้ นั่นไง เจอแล้วนะคะ สปอร์ตครับ เราจะมาดูเป้ใส่เสื้อผ้ากัน จะดูนี่กันค่ะ ตอนนี้เจโซเขาช็อปได้กระเป๋าหนึ่งใบ นั่นก็คือใบนี้ค่ะ
ช็อปเก่งมาก ซื้ออย่างเดียว
ช็อปมาใส่ถุงนี้นะคะ
พอหรือเปล่าเนี่ยเจ๊พอหรือเปล่า
นี่ค่ะ เจโซ ได้กระเป๋าใบใหม่แล้วนะคะ นี่ต่อไป
นี่ว่าไหม
นี่ต่อไป แวะอีกแล้วค่ะ แวะ
นี่ไหม
เหมือนเดิมไหม
ก็ตัวนั้นมันใส่ไม่ได้แล้ว
เหมือนเดิม
นี่
ไปค่ะ ช็อปกันต่อหาอะไรกิน หาอะไรกินระหว่าง
เออเราลืมกินข้าวไหมเนี่ย
รอบิน
เรายังไม่ได้กินข้าวเลยนะ
ใช่
ตั้งแต่เช้าเรายังไม่ได้กินข้าวค่ะ
คือตะลอน
ก็กินบะเคยกินบอนชันไงกินบอนชันไหม
เจสโซเขาหิวค่ะแวะกินเบอร์เกอร์เอาอะไรดะ ระหว่างรออาหาร นางก็จะยืนสวยๆไว้ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊ก นี่ค่ะ เจโซ ในเบอร์เกอร์หล่อน <laughs> ระหว่างรออาหารในเซเว่น ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางกลับบ้านนะคะเนี่ย นี่คือข้าว
ลุงลัง ลุงลังเวอร์
นี่ค่ะ
ดูจาก ดูจากในกระจกนะคะ ลุงลังเวอร์
ดูดู ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ เป็นคลิปเดินทางของเรา ตอนนี้เราก็มาถึง สนามบินนานาชาติอุดรธานีแล้วค่ะ ก็คือเดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยดี ยังไงก็
ขอตัวไปพักผ่อนแล้วนะคะ
ก็ยังไง ก็ยังไงก็บ๊ายบายนะคะ คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก